โยโย่ก็ต้องขอสวัสดีวัยรุ่นติดเกมกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เกม GTA V กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กับ มิสเตอร์บีนนั่นเองนะผมก็จะเอามิสเตอร์บีนนะผมมาเปิดกล่องสุ่มดูนะผมว่าดวงพี่แกจะดีหรือจะไม่ดีหรือจะแบบขำๆหรือจะแบบฮาๆหรือจะแบบดวงไม่ดีแบบสุดๆไปเลยนะผมก็โอ้โห มาดูกันผมว่าดวงพี่แกนั้นจะเป็นแบบไหนผมงั้นก่อนที่ชมคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไปชมกันเลยไป
A few moments later.
มาครับผมกล่องแรกขอเปิดเป็นกล่องใหญ่ก่อนละกันมากล่องใหญ่เลย ประเดิมด้วยกล่องใหญ่มานี่กล่องนี้เลย ดูดีดูดีดวงพี่แกจะแบบโอ้โหดวงดีแค่ไหนกันเชียวพี่มิสเตอร์บีนของเรา มา ฉันจะทำดวงของฉันให้ดีที่สุดไปอึ๊บ โอ้โหได้อาวุธชิ้นเดียวด้วยแฮะ นี่มันกูควรดีใจปะเนี่ยกล่องเบอร์เริ่มอะไรขนาดกล่องตั้งใหญ่แต่ได้อาวุธชิ้นเดียว โอ้โหอะไรของมันวะ มากล่องปานกลางดีกว่ามากล่องปานกลางดีกว่า อ่ะหนึ่งเอากระเด็นอีกโอ้โหกล่องนี้มันเปิดยากคือมันกระเด็นนี่ กระเด็น โอ้โหโอ้โหนี่มันรถอะไรกันเนี่ยอ๋อ เฮ้ย เอ็ดแค่เอ้ยไม่เคยเจอรถอันนี้เอ้าเดี๋ยวมันล้อเป็นแบบนี้นะรถบิ๊กฟุตปะเนี่ย แต่ล้อมันทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ โอ้โหเหี้ยเลี้ยวโคตรง่าย เฮ้ยแรงเกินเฮ้ยรถนี้ผมไม่เคยเจอเย็ดแม่งโคตรแรงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยพังหมดพังหมด พังหมดพังหมด เบรก เดี๋ยวล้อมันทำไมเป็นแบบนี้เอาดูล้อมันดีๆนะ ผมว่าน่าจะวิ่งแบบทะเลทรายได้นะเอาตรงเฮ้ยหรือว่าวิ่งบนเขาวะเออลองวิ่งบนเขาดูดิ ถ้าล้อแบบนี้เขาน่าจะวิ่งบนเขานะ เออแบบพวกเดินป่าไต่เขาอะไรประมาณนี้รถบิ๊กฟุตต้องเดินบนเขาเนี่ยเอาดูดิถ้าขึ้นนี้ได้ก็แปลว่า เออว่าวิ่งได้เฉยอ่ะ เจ๊ดแต่โคตรแรงอ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นเขาสูงๆดูดินี่เดี๋ยว เนี่ยติดเล่นแล้วผมติดเล่นแล้วนี่เราต้องขึ้นแบบตรงนี้ดูถ้าขึ้นได้นะมึงเอ้ย แม่งเสียงโคตรสนุกอ่ะเสียงโคตรปรปเสียงโคตรเพราะนะสำหรับเสียงรถแบบนี้ปรปปปปปโอ้โหเสียงแม่งโคตร กี่แรงมาเนี่ยโคตรแรงว่ะเสียงรถโอ้ดูดิโอ้โหมันแรงเกิน โอ้โหชนเสา เฮ้ยกูจะตายเฮ้ยลืมไปไม่ได้เอามาตะเอาใจเย็นใจเย็น อุ้ยรถแบบนี้ผมไม่เคยเจอว่ะใน GTA เฮ้ยเพิ่งเจออ่ะของแปลกมาอีกแล้วว่ะ เฮ้ยเพิ่งจะ2กล่องผ่านไปเองนะเฮ้ยเออดูดิ มันทำไมแรงจังวะ เฮ้ย มันก็แรงจริงนะ แบบโอ้โห โอ้โหโคตรชอบ เอาไว้วิ่งบนเขานี่สุดยอดว่ะ โอ้ยเบรกไม่อยู่ด้วยโอ้โหโอ้โหเบรกก็ไม่ค่อยอยู่ <laughs> ระบบเบรกไม่ค่อยจะดีว่ะผมว่า ดูเบรกไม่ค่อยจะอยู่อะ เฮ้ยโอ้โหใช้ได้ เยสนี่มันรถอะไรกันวะไม่เคยเจอตั้งแต่เล่น GTA มาไม่เคยเจอรถแบบนี้อะครับ แปลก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 ดีเดี๋ยวแป๊บนึงนะผม แปลกดีแปลกดีมาวันนี้เรามาเปิดกล่องเล็กกัน กล่องปานกลางแล้วกล่องเล็กจัดไปดิ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ อ๋อได้อาวุธด้วย <laughs> ชุดใหญ่ปะเนี่ย มาแล้วก็กล่องใหญ่มาไล่แบบเป็น step step ไปนะ ไล่แบบเป็น step step ไปมากล่องใหญ่จัดไปดิโอ้ได้รถแล้วเมื่อกี้เครื่องบินมา1 2อ่ะ3มานะจ๊ะเครื่องบินลูกพ่อจัดไปเครื่องบิน กูบอกว่าไงกูบอกว่าเครื่องบินไม่ใช่ RPG มึงฟังผิดเป้าเนี่ย <laughs> โอ้อะไรกันวะ คือเมื่อกี้กูบอกว่าเครื่องบินไม่ใช่ RPG นะครับมึงฟังอะไรผิดเป้า <laughs> โอ้ เปิดมาเพิ่งจะกี่กล่องเองกล่องที่4กูก็โดนแล้วอะไรกันเนี่ยมากล่องนี้เลยมา มึงมาดิ RPG เหรอฮึ ใจเย็นใจเย็น จะกระเด็นทำไมเนี่ย จะกระเด็นทำไมกูได้ปืนอีกแล้วไม่ชอบอ่ะอยากได้รถนะ อยากได้ของอะไรแปลกๆอ่ะที่ผมไม่เคยเจอเฮ้ยกล่องนี้มันทำไมอยู่กล่องเดียววะ เหมือนโชคชะตาจะนำพาเรามาเจอกันอาจ้า อู้ ยึดแค่อยากสวยครับ โอ้โห เกินไป เกินไปเสียงอะไรระเบิดอีกแล้วนะเสียงมันชอบบักอะเย็ดเดี๋ยวลองกันโอ้โหไม่โคตรแรง โอ้ย เอาทำไมอ๋อเอาเดี๋ยวทำไมมันลื่นแบบนี้เอาโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยถนนไม่ดีถนนไม่ดี โอ้ขับไม่ได้เลยถนนมันลื่นอ่ะ โอ้ยแต่โคตรเอาอ่ะ โอ้ยมันแรงเกิน พอละพอละพอละเดี๋ยวรถกูจะพัง เอา โอ้โหขี่แป๊บเดียวดูคนติดรถเต็มหมดแล้วเนี่ย <laughs> เพิ่งจะขี่เองเฮ้ยได้มาเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เว้ย ดวงมิสเตอร์บีนผมมาเอาเรื่องอยู่นะครับบอกไว้ก่อน อยากเฟี้ยวอ๋อลงไปครับผม เยสอันนี้เป็นของแปลกอันนี้ก็แบบโอ้โห สุดยอดสุดยอดบอกไว้ก่อนนะผมว่าสุดยอดเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขออนุญาตแป๊บนึง ปัง โอ้ยโล่ง ค่อยโล่งหน่อยโอ้ยเดี๋ยวไปกล่องใหญ่ดิ มากล่องใหญ่มึงมาเลยหนึ่งเอาไม่โดน อ่ะหนึ่ง อ่ะสอง อ่ะสามผมว่าน่าจะเป็นปืน
A few moments later.
กูถามมึงก่อนนะกองใหญ่ มึงเป็นไรกับกูมากเป้าฮะเอาตรงๆอ้าว มึงเป็นไรกับกูมากเป้า <laughs> สองรอบแล้วนะเฮ้ยสองรอบแล้วนะเฮ้ยมันจะเกินไปนะเฮ้ย มากล่องนี้อ๋อปืน นี่โมโหกล่องใหญ่ชิบหายเลยเมื่อกี้ เป็นไรผมมากว่าวะ โอ้โหโดนแต่วิไซมากล่องเล็กบ้าง กล่องเล็กเปิดสัก2กล่องมันเยอะจังวะเออกล่องเล็ก2กล่องเลยมา เฮ้ยมันก็เปิดไม่โดนสักทีเอ้า เฮ้ยเพื่อน <laughs> โอ้เป็นหมาอีกแล้วหน้าตาโคตรน่ารักเลย เฮ้ยอะไรกันเนี่ยมา ขอรถเถอะขอรถเถอะ โอ้โหปุ๊ปุ๊ปุ๊ มากล่องปานกลาง อุ้ยเสียงอะไรระเบิดอีกแล้วนะมันน่ารำคาญวะ ชอบบักเสียง RPG ระเบิดนะ2เย็ด ทำไมวันนี้มันดวงดีจังวะ เคอยากเอาอ่ะ เฮ้ยมันก็เกินไปนะ เฮ้ยเอาตรง เป็นไง พี่ยกล้อเก่งไหมโอ้โหยกโอ้โหยกโคตรเก่งมิสเตอร์บีนกู โคตรแรงทำไมมันดวงดีจังวะมิสเตอร์บีน ไปเดี๋ยวครับ ไปแล้วยาวๆไปยาวๆไปอุ้ยจะติดพื้นแล้วอย่าติดพื้นโอ้โหติดจนได้ โอ้ยเบรกเบรกเบรก เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่เอาใหม่ใหม่ ขอยกแบบยาวๆเลย เฮ้ยมันยกยังไงวะเดี๋ยวยกยาวๆ เฮ้ยทำไมมันยกยาวเฮ้ยยกไม่เป็นว่ะยกยาวๆยกยังไงวะ มันก็ติดพื้นอยู่ดีอะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ เฮ้ยเดี๋ยวนี่กูมาเปิดกล่องเลยไม่ใช่ยกล้อ <laughs> โอ้อะไรมันโอ้โห โคตรเอาบอกไว้แค่นั้นแหละว่าโคตรเอา ถ้ามีเครื่องบินมาอีกนี่มึงดวงดีสุดแล้วนะมิสเตอร์บิน มาดีครับเผื่อได้เครื่องบินนะมากล่องปานกลางต่อเลย1แล้วก็2อ๋อไม่แตก ไม่ได้ปืนมาปืนเอามาทำไมพี่ไม่ชอบพี่ชอบรถ เพราะมันคือชีวิตของพี่เปิดรัวๆมาเปิดรัวๆ เปิดรัวๆเลยโอ้ได้ปืนอีกแล้ว มาอีกกล่องนึง โอ้ยทำไมปืนมันออกบ่อยจังวะกล่องเล็กเนี่ย มาใช้ไม้กอล์ฟเปิดดิ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงใช้ไม้กอล์ฟเปิดดีกว่ามั้ยเออ ได้อยู่มั้ง1 2โอ้ได้ปืน โอ้ยอิ่มน้ำชิบหายเลยผมกินน้ำเยอะไปนิดนึง <laughs> 3อุ้ย RPG อุ้ยเกือบกูยิง RPG นะเมื่อกี้4โอ้ โอ้โอ้กูจะเป็นบ้าอะไรกันเนี่ย อุ้ย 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 จี๊ดมึงอะไรกันนะกันหนาวะมิสเตอร์บิน แม่งดวงดีเกิน โอ้โห อุ้ยโอ้โหแป๊บเดียวอุ้ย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 รถชนรถชนรถชน อ้าว เรียบร้อย <laughs> กูเรียกประกันได้ที่ไหนเนี่ย แม่งโคตรแรงดูดิเข็มไม้อ่ะดูเข็มไม้นะมีถึง200จัดไปดิ อุ้ยแต่มันดีป่ะ อุ้ยอุ้ย200แล้ว200แล้ว200แล้วโอ้ยควบคุมไม่อยู่เลยว่ะถึง200ปุ๊บควบคุมไม่อยู่ มึงจะแรงอะไรกันนักกันหนาขนาดนั้นโอ้โหเป็นโดนัทเลยดีมาเนี่ย <laughs> ยีดแม่งมันก็เอาเรื่องเกินมิสเตอร์บีนผมอ่ะ มึงดูดิพี่แกได้อะไรบ้างมึงดูดิ โอ้โหโคตรเยอะ ดวงโคตรดี มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง มาเหลือกี่กล่องมาเอากล่องใหญ่ให้หมดเลย ไปไม่ใช่ดิกล่องปานกลางกล่องปานกลางแม่ง ดวงโคตรเอาไม่เอาแล้ว อ่ะเปิดรัวๆเลยมาเปิดรัวๆเลยมา อุ้ยเดี๋ยว ใช้หมัดเปิดดิ มาปืนก็ปืนปุ๊บ คือเมื่อกี้กูกำลังดีใจยังไม่หายทันไรเลยแม่งวิสายมันก็ออกมาแล้วตอนนี้วิสายมันก็โดนกล่องผมหายไปหมดเลย เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าได้อะไรบ้างเฮ้ยกล่องเล็กมันได้แต่ปืนนะวันนี้แต่ว่ากล่องปานกลางได้รถโคตรเยอะ แต่ไม่เท่าไหร่วะแต่ว่าได้แต่ปืนนะแต่ว่าโอ้โหก็ถามว่าดวงดีไหมผมก็ว่าดีอยู่นะผมเพราะว่าได้รถตั้งโอ้ ได้อยู่นะก็ถือว่าได้อยู่นะแต่ว่าปืนผมไม่ต้องการเพราะข้าต้องการแต่รถนั่นเองแต่ว่าไม่ได้เครื่องบินแค่นั้นอะ วันนี้ก็ได้ของแปลกก็คือรถอันนี้รถนี้ผมไม่รู้เหมือนกันผมว่าคือรถอะไรน่าจะเป็นรถพวกไต่เขาปะวะ <laughs> งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมใครที่อยากให้ผมเอาอะไรมาสุ่มก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะผม บ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ